สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 นิสัยที่เราควรจะต้องเลิกให้ได้ในปี 2025 ครับ และก่อนจะเข้าเนื้อหาในวันนี้ ผมอยากชวนทุกคนมองย้อนกลับไปในปี 2024 ที่กำลังจะผ่านไปนะครับ หลายคนคงมีทั้งเรื่องดีๆ เรื่องที่น่าเสียดาย และมีบางอย่างที่เราอยากจะทิ้งไว้ในปีนี้ ทั้งนิสัย และถ้าพูดกันตรงๆ อาจจะรวมถึงคนบางคนด้วย เรามาเริ่มกันที่นิสัยแรกกันเลยครับ นิสัยที่ 1 การผัดวันประกันพรุ่ง นี่เป็นสิ่งที่ผมเห็นบ่อยมากๆ ในตัวผมเองก็เคยเป็น และในคนรอบๆตัวด้วย รู้ไหมครับว่าทำไมการผัดวันประกันพรุ่งถึงอันตรายมากๆ เพราะมันคือนักฆ่าความฝันตัวจริงเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เช้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังเต็มเปี่ยม บอกตัวเองว่าวันนี้จะเริ่มทำงานใหม่ที่ตั้งใจไว้ แต่พอหยิบมือถือขึ้นมาเห็นการแจ้งเตือนว่า Netflix มีซีรีส์ใหม่มา เอาน่าดูแค่ตอนเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มทำผ่านไป 3 ชั่วโมง โอ้โห จบไป 4 ตอนแล้ว เอาไว้พรุ่งนี้เริ่มทำดีกว่า รอวันที่สมองปลอดโปร่งกว่านี้ดีกว่า แล้วรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นมะรืน มะรืนก็จะกลายเป็นอีก 2 สัปดาห์ จนบางทีก็ผ่านไปเป็นปี แล้วความฝันนั้นก็ไม่เคยได้เริ่มต้นเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูนะครับว่าทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่ง บางคนกลัวว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดีพอบ้าง บางคนติดเป็นนิสัยบ้างหรือบางคนก็แค่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมเท่านั้นเองครับ นิสัยที่ 2 การคบคนที่เป็นพิษหรือ toxic เรื่องนี้ผมมีประสบการณ์ตรงมาแชร์เลยครับ ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีความฝันอยากเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเอง เขาศึกษาเรื่องกาแฟมาเยอะมาก ทั้งไปลงคอร์สเรียนรู้วิธีการชงกาแฟ วิธีคั่วเมล็ดกาแฟ แต่ทุกครั้งที่เขาเล่าให้เพื่อนในกลุ่มฟัง ทุกคนกลับหัวเราะเยาะ พูดจาถากถางเอ็งจะไปรอดเหรอ ร้านกาแฟเปิดเยอะแยะเลยนะ จะไปสู้เขาได้ยังไง เงินทุนก็มีไม่เยอะ จะไปทำได้ยังไง เพื่อนคนนี้ก็เลยค่อยๆสูญเสียความมั่นใจไปทีละนิดครับ จนสุดท้ายก็เลิกล้มความฝันไป น่าเสียดายแทนมากๆครับ ผมเชื่อว่าคุณภาพชีวิตของเราขึ้นอยู่กับคุณภาพของความสัมพันธ์ที่เรามี ถ้าคุณอยู่กับคนที่คอยดึงคุณลง คอยบั่นทอนกำลังใจ พูดจาถากถาง หรือไม่สนับสนุนในสิ่งที่คุณทำ คุณก็จะไม่มีวันเติบโตได้อย่างเต็มที่ครับ ในปี 2025 ผมอยากให้ทุกคนกล้าที่จะเลือกครับ กล้าอยู่กับคนที่ทำให้เราเติบโต คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรา คนที่เชื่อในตัวเรา หรือแค่คนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขก็พอครับ นิสัยที่ 3 การโทษคนอื่น เรื่องนี้ผมได้ยินมาบ่อยมากๆเลยครับ เช่น ถ้าพ่อแม่ส่งเรียนมหาลัยดีๆ ป่านนี้เราคงได้งานดีๆไปแล้ว ถ้าเพื่อนไม่ชวนไปเที่ยวบ่อยๆ เราคงเก็บเงินได้เยอะกว่านี้ หรือถ้าเศรษฐกิจไม่แย่ ป่านนี้ธุรกิจเราคงรุ่งไปแล้ว รู้ไหมครับ การโทษคนอื่นมันง่ายมาก แต่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย ถึงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริงว่า 90% ของชีวิตเราเป็นผลมาจากการตัดสินใจของเราเองครับ ผมเคยได้คุยกับ CEO ของบริษัทหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า คุณนิวรู้ไหม ความสำเร็จของผมไม่ได้มาจากพื้นฐานครอบครัวที่ดีหรอกนะ ผมเติบโตมาในครอบครัวที่ลำบาก แต่ผมเลือกที่จะไม่โทษใครเลย แล้วลงมือทำในสิ่งที่ทำได้เท่านั้นเอง นิสัยที่ 4 การฆ่าความฝัน เรื่องนี้ผมมีประสบการณ์ตรงมากๆครับ ตอนที่ผมเริ่มทำ podcast แรกๆ มีคนบอกผมเยอะครับว่าในไทยไม่มีใครฟังหรอก podcast น่ะ ทำไปก็เสียเวลาเปล่า แต่รู้ไหมครับ ถ้าผมเชื่อคำพวกนั้น วันนี้ผมคงไม่ได้มานั่งคุยกับทุกคนอยู่ตรงนี้ ผมเห็นหลายคนที่มีนิสัยชอบฆ่าความฝันตัวเองครับ เช่นพอมีไอเดียใหม่ๆ ก็จะหาเหตุผลมาหักล้างมันทันที ไม่มีเงินทุนบ้าง ไม่มีความรู้บ้าง อายุมากเกินไปแล้ว หรือสายเกินไปแล้วที่จะทำ แต่อย่างที่คุณเมล โรบินส์เคยพูดไว้นะครับว่า ความฝันของคุณมีค่า จงให้ความสำคัญกับมันให้มากพอ นิสัยที่ 5 ครับ การวางแผนมากเกินไป ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาอยากเปิดช่อง YouTube มาก เขาไปเรียนทุกอย่างเลยครับ ทั้งการตัดต่อ การทำ SEO การทำภาพปก การจัดไฟ ซื้อกล้องซื้อไมค์ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ แต่รู้ไหมครับว่า 2 ปีผ่านไปเขายังไม่เคยอัปโหลดวิดีโอสักคลิปเดียว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาบอกว่ายังไม่พร้อม ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย จริงๆแล้วการลงมือทำแค่1ครั้งนะครับ มันมีค่ามากกว่าการวางแผน 100 ครั้ง เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำจริงๆครับ ก่อนจบรายการในวันนี้นะครับ ผมอยากฝากข้อคิดไว้สักนิดนึงครับ ทุกคนครับการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะการเปลี่ยนนิสัยที่เราทำมาเนิ่นนาน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ บางคนอาจจะกำลังรู้สึกท้อ รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเราเสียเวลาไปกับอะไรหลายๆอย่าง แต่ผมอยากให้มองว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่นะครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าถ้าวันนี้เลิกผัดวันประกันพรุ่งได้ ถ้าเราหยุดโทษคนอื่น ถ้าเรากล้าที่จะฝันและลงมือทำ อีก1ปีข้างหน้าชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหน ผมเชื่อว่าทุกคนมีพลังครับ พลังในการเปลี่ยนแปลง แค่เราต้องกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และที่สำคัญที่สุด กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ครับ ในปี 2025 ที่กำลังจะมาถึง มันคือโอกาสที่เราจะได้เขียนหน้าใหม่ของชีวิต จะช้าหรือเร็วมันอยู่ที่การตัดสินใจของเราในวันนี้ครับ สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง จำไว้ว่าการเดินทางพันไมล์ก็เริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอครับ วันนี้ผมNewVeerachaiขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ